สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้เป็นวิธีการสาธิตการสมัครการสรรหาสำหรับผู้ดูแลระบบ เมื่อผู้ใช้ระบบเข้าสู่หน้าจอหลักแล้ว ให้เข้าสู่ระบบ กรอกรหัสหน่วยงาน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ให้เลือกเมนู ตรวจสอบวาระการสรรหา ดูรายละเอียดวาระที่ต้องการจะสมัคร คลิกสมัคร เพิ่มผู้สมัคร กดปุ่มค้นหาสมาชิก ใส่หมายเลขสมาชิกที่ต้องการค้นหา กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เลือกตำแหน่งที่ต้องการสมัคร จากนั้นคลิกอัปโหลดรูปภาพ เลือกรูปภาพที่ต้องการแสดง จากนั้นกดปุ่มบันทึก ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง จากนั้นกดยืนยัน การสมัครเสร็จสิ้น สามารถออกจากระบบได้